สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการปลูกหญ้าแฝกนะครับ ก็ สภาพ ดินของผมเป็นดินทรายนะครับ ก็ผมอันนี้ผมได้ขุด เป็นบ่อรูปตัวยูนะครับ รูปตัวยู เชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่ ซึ่งผมปลูกหญ้าแฝก ก็ปีที่ผ่านมา ก็หญ้าแฝกอันนี้ครับเนี่ย ยังมี ให้เห็นอยู่นะครับ ก็คือหญ้าแฝกดินมัน สไลด์ลงมาเลยครับหญ้าแฝก ก็ ปลูกมาได้ปีกว่าแล้วครับที่ที่ดินมันสไลด์ลงมาเนี่ยครับ ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราปลูกหญ้าแฝกแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ ตัด ทำให้รกเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือว่า จะเป็นที่อยู่อาศัยของหนู เป็นที่อยู่อาศัยของหนูแล้วหนูก็จะมาขุดรูอยู่นะครับอย่างตัวนี้ตัวอย่าง นะครับรูรูหนูรูใหญ่มาก นะครับ มีอยู่เยอะมากครับรอบๆเนี่ยมีอยู่เยอะๆมากครับ แล้วก็ แล้วก็หญ้าแฝกที่เราปลูก ช่วงหน้าแล้ง หนูไม่มีอาหาร มันก็จะมากินต้นหญ้าแฝกนะครับเดี๋ยวผมให้ดู มันจะกัด ทำลายที่โคนหญ้าแฝกเลยครับเนี่ย อันนี้ ผมเปิดให้ดูตรงนี้ครับเนี่ยถ้าถ้าลักษณะของต้นที่ตายอย่างเงี้ย อันนี้แน่นอนครับ สภาพของหนูที่เข้ามากัดกิน ต้นตอของหญ้าแฝก นะครับ ผมก็ ครับ หญ้าแฝกก็คือตายเลยครับ ไม่เหลือต้นตอมันกินต้นตอไปเลยครับ ก็ไม่เหลือมันก็ไม่ขึ้นนะครับ หัวหัวมันมันกินหัวมันนะครับตรงต้นตอตรงโคน เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเยอะมากครับ ที่เหลือรอดก็คือส่วนน้อย อันนี้ ตอนแรกผมก็กล่าวว่าเนื่องจากว่าดินทรายมันสไลด์ ผมก็ พยายามที่จะให้มันให้มันรก ให้หญ้าเนี่ยมันปกคลุม เพื่อที่ว่าไม่ให้ฝนตกลงมาเนี่ยมันมากระทบกับดินทำให้ดินมัน มันมากัดกร่อนไอ้ตัวดินนะครับ แต่ก็มาเจอปัญหาใหม่ครับ หนูเยอะมากครับ เพราะว่ารอบๆเนี่ยมันมันมีนา พอต้นข้าวมันโตหนูมันก็ไปอยู่ในนา พอก็เก็บเกี่ยวข้าว หนูมันก็อพยพมาอยู่ที่ในในสวนของผม อยู่ในแปลงของผมเนี่ย ก็มีเพื่อนบ้านเขาก็มาดัก ก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ มันหนูไม่ฉลาดครับ เห็นโพรงไหมครับ มันขุด จน ไอ้คันดินเนี่ยมันก็สไลด์ลงมา ทรุดลงมาเลยครับ เพราะว่ามันเป็นโพรงเชื่อมต่อกันไปหมด มันไม่ได้ขุดแบบรูปูนะครับ เป็นรูเดียวไม่ใช่ มันเป็นเป็น ขุดแล้วมันมีหลายรูมันเชื่อมต่อกัน อันนี้ตรงนี้ก็นี่เพิ่งสไลด์ลงไปครับเนี่ยใหม่ๆ ก็หนูมันกัดเหมือนกันครับเนี่ยกัดต้นตอ กัด ตัดต้นตอขาดเลยครับ มันก็เป็นร่อง แล้วมันก็ ขุด รู ตอนคืนมันก็เดินรอบเที่ยวหาอาหาร ก็คืออาหารมันก็มีพวกปู พวกปูพวก หอยที่มันจะจับกินเป็นอาหาร เนี่ยอันนี้ก็สไลด์ลงมา ก็ใส่ส่วนหนึ่งก็หนูหนูมันกัดไอ้ไอ้ขุด เยอะมากครับนะ มันกัดกินต้น หญ้าแฝกตายหมดเลยครับเนี่ยผมอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งตัดไป เป็นโพรงหมดนะครับเนี่ยที่รกๆที่มีหญ้าแฝกตายเนี่ยคือเป็นโพรงของหนู ก็ จะมาบอกปัญหานะครับ ของการปลูกหญ้าแฝก ข้อดีมันก็มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับสำหรับดินทราย แต่ว่ามันมันช่วยได้ไม่ทั้งหมด เพราะว่า ถ้าดินมันอิ่มน้ำช่วงฝนฤดูของฝนเนี่ย ดินมันอิ่มน้ำมันอุ้มน้ำไว้มาก มันก็ ดินมันก็สไลด์ลงมาเลยครับ พร้อมกับต้นหญ้าแฝก ตอนนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนแนวมาปลูกไอ้ตะไคร้ รู้สึกว่าตะไคร้หนูมันไม่กิน แต่ว่าเราก็ต้องขยันหน่อยหญ้าไอ้ตะไคร้เราเพราะกอมเล็ก รากมันสั้น เราก็คงต้องปลูกเยอะ เป็นเป็นขั้นบันไดสองสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นี้หญ้าแฝกผมปลูกไว้ สองชั้นก็เอาไม่อยู่ ดินเนี่ยเมื่อก่อนมันก็มีเบิร์มนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็น เป็นคันนะตรงนี้คันตรงนี้สูง สูงเพื่อแม่น้ำมันไหลผ่านลง ลงไปใน อ่าตลิ่ง ผมทำเป็นคัน ให้มันลงบังคับมันมาลงที่ท่อนี้ นะครับ เพื่อแม่น้ำมันกัด เซาะ ก่อนตรงนี้ก็เป็นเบิร์มครับตรงนี้ก็เดินได้ แต่ตอนนี้ เบิร์มได้หายไปแล้วนะครับหลายจุด สไลด์ลงไปหมดแล้วครับหญ้าแฝกลงไปอยู่ใน ในในคูแล้วครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือ อ่าหนูมันกัด ไอ้ต้นหญ้าแฝก นะครับ แล้วก็เจาะรู เป็นโพรงเป็นอุโมงค์ มันก็ดินก็เลยสไลด์ลงไปหมด นะครับ นี่ปัญหา ผมก็เลยจะมาตัด ตัดหญ้านะครับ แล้วก็จะดักหนูครับดักหนูกำจัดหนู แล้วก็มาจะปลูกตะไคร้ สังเกตว่าตะไคร้เนี่ย หนูมันไม่ไม่กัดไม่กิน ผมก็เลยจะเปลี่ยนแนวมาปลูกตะไคร้ทดแทนหญ้าแฝกนะครับ นี่หนูไม่กินนะตะไคร้ แล้วก็ ทนด้วยนะครับตะไคร้ไม่ตาย อันนี้พื้นที่อีสานนะครับแห้งแล้งฝนมี ฝนตก ฤดูเดียว ฝนตกช่วงเดียว แต่ว่ามันก็รอดนะไม่ตาย เนี่ยผมปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ตาย ก็โอเคครับวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์เรื่องหญ้าแฝก ให้ให้ ให้เข้าใจได้ เอาไปปรับ ใครที่จะขุดบ่อขุดสระ ทำโคกหนองนานะครับก็ควรพิจารณาดูนะครับ ปัญหานี้นะครับปัญหาหนู จนตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นคัน กั้นน้ำ คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ อันนี้เป็นคันกั้นน้ำ จนคันตัวนี้พังครับเนี่ยกว้างสองเมตร พังเพราะหนูกัด เจาะกัดต้นหญ้าแฝกแล้วก็เจาะเป็นรู ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีอีกแล้วครับเริ่มมามาเจาะ ผมเพิ่ง ผมเพิ่งปิดไป อันนี้ใช้แรงงานคน ดินขนใส่ล้อแล้วก็มาปิดเนี่ยตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่าจะพังอีกเมื่อไหร่นะครับเนี่ยผมต้องรีบจัดการหนู เนี่ยอันนี้รูใหม่ๆแล้วครับเนี่ย มีหนูเข้าไปยังใหม่อยู่ครับนี่มีแน่นอนครับนี่ แต่ว่าไม่รู้จะ ทะลุเมื่อไหร่ครับทะลุเมื่อไหร่ก็ พังครับน้ำกัดเซาะก็พัง นะครับ อันนี้ปัญหานะครับ มาเล่าสู่ กันฟังได้เอาไป ปรับประยุกต์ ใช้นะครับ ผมว่า ตะไคร้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องขยันปลูกเพราะว่า หลายชั้นหน่อยครับ เพราะว่า ตะไคร้รากมันสั้นนะครับไม่เหมือนหญ้าแฝก หญ้าแฝกรากมันยาว ผมก็ทยอยปลูก อันนี้ก็ใกล้จะพังแล้วนะ เตรียมจะหล่นมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้เล่าสู่ประสบการณ์เรื่องหญ้าแฝกนะครับ ให้ฟัง นะครับเพียงแค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ